อาเจฟค่ะ
เยี่ยมมาก
วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวนี่เลย
CentralTheUtimateWatchFair
ครับ
Watch Fair ครับ
CentralTheUtimateWatchFair อ่ะพูดเรื่องราวนี้หน่อย
ตอนนี้กำลังสำรวมอยู่ครับสำรวม
สำรวมเออเออ <laughs> เอา
ครับ โทษทีโทษทีโทษที
อ่ะยังไงอ่ะยังไงบ้างลูก
ตอบคำถาม
โทษทีโทษที
รู้สึกวันนี้มาร่วมงานกลางมองกองกองนะลูก
ครับผม ก็จริงๆเป็นจริงๆปีที่แล้วก็ไป
อืม
Watch Fair ครับผมแล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาแบบได้ทัวร์แบบ virtual เป็นแบบว่า Metaverse เลยอะไรเงี้ยก็
อืม
โหสนุกมากแล้วก็จริงๆได้ดูแบบในนาฬิกาที่แบบแบรนด์ที่เราแบบไม่เคยได้เห็นดีไซน์ที่เราไม่เคยได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเออมันมีแบบ
ค่ะ อืม
โปรโมชั่นที่มันมีเฉพาะในงานนี้อะไรเงี้ยก็อยากเชิญชวนทุกคนที่ว่างๆใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มากันดูกันได้
อ่า
เมื่อกี้ไปเดินดูมาเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ใจสั่น ใจสั่นใจไม่ค่อยดี
เออ
ใจไม่ค่อยดีเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกนาฬิกาเนี่ยบางทีแบบอย่างรุ่นที่เราใส่อยู่อะไรเงี้ยก็บางทีราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าจริงๆแพงเนี่ยมันเป็น
พี่ออฟทำไม
investment piece ได้ที่มันราคามันก็จะขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
ก็
มีเล็ง
เดี๋ยวจะมีเรื่องไหนที่ถูกใจ
ถูกใจเล็งๆไว้ไหม
จริงเรือนที่ใส่อยู่ก็ชอบมากครับผมก็
อืม
มันจริงๆมันเข้ากับลุคมาก
อ่า
อ่า
ครับผมของการไซโก้นะครับผมก็ จริงมันมีอีกหลายแบรนด์มากๆที่เราเดินดูไปเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าอันนี้มันได้ลุคหนึ่งอันนี้ก็ได้อีกลุคหนึ่งอันนั้นก็ได้อีกลุคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม อืม
7วัน7 ลุคเลยไหมคะ
รูดยังคะรูดยัง
อะไรนะครับ
เอา7วัน7ลุค7เรือนเลยไหมคะ
พี่ซื้อให้ไหมนะ
เออ ต้นมาไง
เซ ฟ
เออ
พี่ป๊อปซื้อให้น้องเลยค่ะ
อ่ะเจ๊อย่าท้านะเจ๊อย่าท้านะ
ซื้อให้ใช่ไหม
สายเปย์นะเจฟสายเปย์นะ
เออ เอา
โน
เออ
เอออ่ะเจ๊ฝากหน่อยงานนี้ให้มาเที่ยวกัน
ฝาก แฟนอะไรมาที่เนี่ย
ครับผมก็ฝากแฟนๆเนาะก็คือถ้าใครอยู่แถวนี้นะฮะหรือว่าแบบสนใจนาฬิกาอยู่ช่วงนี้กำลังดูนาฬิกาอยู่ช่วงนี้แนะนำให้มาจริงๆเพราะว่ามันมีทุกแบบทุกสไตล์ให้เลือกแล้วก็โปรโมชั่นมันมีแค่ที่นี่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ฮะ อืม อ่า
แวะกันเข้ามาดูได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับผม
เปิด
อ่
แล้วก็ขอ
เดินดูเลย
า
บคุณทุกคนนะรวมถึงสื่อทุกท่านที่มาด้วยวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
จ้ะ เออเอาวัน
อาเจ๊มา
อ่ะล่าสุดเพิ่งกลับจากเกาหลี
นี้อ่ะ
เพื่อกับเกาหลี
มาค่ะ
ครับ
ไปทำอะไรยังไงมาคะ
อืม
ไปเที่ยวครับ
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
เห็นว่าไปทำเพลง
ไปทำเพลงแล้วก็จริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
อืม
เออ
ครับผมไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เราไป co-produce เพลงด้วยอะไรเงี้ยเขียนเนื้อด้วยครับผม
อืม
แต่เป็นศิลปินจากเกาหลีใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับ
อ่าเราเพลง
แต่เขาพูดภาษาไทยนะ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
อ๋อ
เออเจ๊เอาที่มัน
เซฟ
<laughs>
on air ได้นะ
เราเป็นในเบื้องหลังเขาหรือว่าเป็น feat กับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊เอาที่มัน on air ได้นะ เออ
จริงๆเราไปทำทั้ง co-produce ด้วยเราไป feat ด้วยแล้วเราก็จริงๆทำใน part เพลงแทบจะหมดเลย ครับผมแล้วก็
เออ
co-produce กับทั้งโปรดิวเซอร์เกาหลี
อืม
ครับผมแล้วก็คนที่เป็นเขียนเนื้อทางเป็นภาษาเกาหลีเพราะว่ามันจะมีภาษาอังกฤษผสมกับภาษาเกาหลีด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เพลงมันปล่อยในบ้านเขาป่ะคะหรือว่าบ้านเรา
จริงๆปล่อยเป็น global ครับทุกคนสามารถฟังได้หมด
อ่า อ่า จะได้ปล่อยเมื่อไหร่คะเพลงนี้
ก็รอติดตามครับผมนะฮะเพราะจริงๆเราเพิ่งอัดเสร็จเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำใช่ครับ
เออ เออ
จะทราบชื่อศิลปินที่
แล้ว
แล้วเออ
เราร่วมงานเมื่อไหร่คะ
เธอจะบอกเมื่อไหร่
เมื่อถึงเวลาของมันครับ
ใบไหนผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงครับ
เอ
เออ
อย่างเจฟเรารู้สึกภูมิใจหรือยังไงแค่ไหนครับที่แบบได้ไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ
จริงๆเราอยากร่วมงานกับศิลปินทุกประเทศเลยแหละถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราชอบในการร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นเพราะว่าเขาก็จะมีแบบสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยพอเหมือนได้ร่วมงานกันมันก็จะได้ผลงานที่มันใหม่ออกมาอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ทั้งศิลปินต่างชาติ
อืม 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 อืมอืมถือเป็นการแบบ go inter เรียกว่า go inter ได้ไหมสำหรับโปรเจกต์นี้
จริงๆก็ ก็จริงๆเราอยากไปทุกประเทศนะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นก้าวแรกเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ครับ
อืม
อ่ะ KinnPorsche ใกล้จะจบแล้ว
หลัง
ใจหายไหมฮะ
ใจหายเพราะว่า
เออ
คือแบบเหมือนเวลาเราดู KinnPorsche อะไรเงี้ยทุกเสาร์ก็จะมี schedule ให้เรามาได้ดูกันแบบแล้วคนก็จะแบบดูกันแล้วก็จะแบบแชร์กันใน Twitter ซึ่งเราก็เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัวมาดูซีรีส์ด้วยกันเหมือนนั่งแบบโหกันแบบไม่รู้กี่คนอะไรเงี้ยดูแล้วก็มัน
อืม เออ
enjoy ความสุขแล้วก็แบบเหมือนแบบเราได้ interact กันด้วยอะไรเงี้ยทุกๆวันเสาร์อะไรเงี้ยก็มีความสุขก็ใจหายเหมือนกันที่มันจะจบลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้มาทุกคนได้ติดตาม
เออ อ่า
เห็นบอกว่ากลัวโดนหยุมหัวมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้กลัวครับผมโดนแล้วครับ
โดนแล้วเหรอ
ผมข้างหลังผมแหว่งมากตอนนี้
<laughs>
<laughs>
คือจริงๆต้องบอกว่าคิมหันอาจจะดูร้ายครับผมแต่เจฟน่ารักมากครับ
เออ เออจริงๆมันเออ
อ๋อ ไลฟ์แค่ในเรื่องนี้เหรอคะ
ครับ
อะไรแค่ในเรื่อง
ไลฟ์แค่ในเรื่อง
ครับ
เออ
<laughs> ครับผมจะร้ายหรือไม่ร้ายต้องรอดูดิ
เออจริงๆเรื่องราวจริงๆมันก็ยังมีต่อเนอะสำหรับตัว part คู่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกเล่า
ใช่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 ครับ
ในตอนนี้เยอะเท่าไหร่เนาะ
รอดูแล้วกันครับผมว่าจะเล่ายังไง
เออ
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะใช่ไหมคะที่จะแบบ
ผมว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกตอนด้วยแล้วก็ทุกอย่างที่เราปล่อยออกมาในโปรเจกต์ KinnPorsche มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
อืม
จะมีเพลงเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
รอติดตามดีกว่าครับ
เออไม่
<laughs> เอออ่ะล่าสุดความดังของเรามีคนมาปลอม
บอก
Facebook เนาะ
ครับผมก็
เออเป็น account ยังไงอะไรไงคะ
จริงๆก็อยากให้ทุกคนระวังหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีแบบหลายๆครั้งที่โดนมิจฉาชีพอะไรเงี้ยทักไปหลอกอะไรเงี้ยเพราะผมไม่เคยทักไปขอเงินใครนะครับผม
อืม เออ
ครับ
อันนี้คือเขาปลอมเป็นชื่อ account เราเลยปะ
ใช่ๆเป็นชื่อ account เราด้วย
เออ
เป็น Facebook ใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ย ใช่ครับผมแต่ว่าก็เวลาเขาทักไปเขาจะเป็นแบบเหมือนภาษาที่มันแปลมาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็ระวังแต่ว่าของเจฟก็จะไม่มีทางทักไปหาใคร
อันนี้เจมรู้ข่าวได้ไงคะแฟนคลับส่งมา
อืม
ซึ่งแฟนคลับส่งมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรา
ให้ดูเหรอ
concern เพราะว่าเรา ไม่อยากให้คนที่เขาแบบสนับสนุนเราต้องมาเจอแบบอะไรที่มันไม่สมควรจะเจออะไรเงี้ยโดนหลอกเงินหรือโดนอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ผ่านมาเรื่อง
อืม อืม
บัตรด้วยที่แบบโกงบัตรนี่โดนเยอะมากอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนระวังนิดนึงเรื่องการซื้อบัตรหรือว่าหลังจากนี้ไปอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึงครับ
อืมอืม อืม
แสดงว่ามีผู้
อืม
อย่างเจฟได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับอย่างจะแจ้งความหรืออะไรบ้างไหม
เสียหาย
จริงๆจะเป็นทางค่ายที่ดูแลเรื่องนี้ครับ
อืม
ก็ต้องรอดูทางค่ายว่าเขาจะเป็นอย่างไร
แล้วส่วนตัวมันเราเครียดไหมพอเจอแบบนี้แบบกลัวจะแฟนจะโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผมไม่ชอบมากผมไม่ชอบจริงผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยการที่มาแบบหาผลประโยชน์จากคนที่แบบเขา
อืม
support
อืม
อะไรบางอย่างเขารักอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยผมว่าถ้าใครทำอยู่ก็หยุดซะเถอะครับ
อืมเจฟอย่างเรื่อง Facebook ที่ถูกปลอมมันมีคนเสียหายแล้วหรือยังตอนนี้
มันมีคนที่เสียหายแล้วด้วยครับผม
เออเออ
ครับผมแล้วก็เรื่องบัตรก็มีคนเสียหายเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการโกงรูปแบบไหนมันไม่โอเคเลย
เออ เออส่วนตัวเราได้ไปแจ้งความไหมเพราะมันก็ใช้ชื่อเราในการแอบอ้าง
จริงๆเนี่ยเราให้ทางวาเปอร์ดูแลเรื่องนี้ด้วยครับผมฉะนั้นก็
อืม อืม
เดี๋ยวจะดูกันว่าจะทำยังไงต่อไปในมาตรการแบบนี้
อา อาแต่หลังเออ
เราได้ตรวจสอบหรือยังว่ามันโดนปิดหรือมันโดนบล็อกไปหรือยังคะในอันนั้น
จริงตอนนี้น่าจะบล็อกโดนบล็อกไปแล้วแต่ว่าแบบคนที่เขาทำแบบนี้ตลอดอ่ะเขาก็จะสร้าง
อืม อืม
account ใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราน่าจะต้องระวังที่ตัวเรามากกว่าว่าเราอย่าไปหลงเชื่อ
อืม อืม
คือ
เขา
อืม
เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมหรือคนไทย
อะไรเงี้ย ไม่ใช่คนไทยครับผมแต่ว่าก็เราอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะมีคนไทยก็ได้ที่จะทักไปแบบภาษาเหมือนคนไทยเลยอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ระวังดีกว่า
อืม อืมซึ่งณตอนนี้หลังจากที่เราโพสต์เตือนไปยังมาอยู่ไหมคะยังมีอยู่ไหม
ครับ จริงๆตอนนี้ไม่ค่อยมีที่ล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของบัตรมากกว่า
เออ อา
ที่โดนโกงแบบโอนเงินไปแล้วไม่ได้บัตรมาอะไรเงี้ยบัตร World Tour ครับ
อืมๆ
บัตร World Tour บัตร World Tour
Virtual โอเคประมาณนี้
ห่วงแฟนคลับไหมครับครับ
ห่วงมากคือจริงๆเราอ่ะเราแค่
เหงื่อแตกโซกแล้วพอแล้ว
คือเราได้อยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ deserve ที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ deserve ที่จะได้รับความรักมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยก็อยากให้คนที่ได้ตามเราอะไรเงี้ยเขาแบบตามได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมาแล้วโดนโกงอย่างผมไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมีมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าอะไรผมไม่อยากให้มันมีอะไรแบบเนี้ยคือแค่มาเจอเราเขาก็แบบต้องผ่านอะไรมามากมายแล้วต้องแบบตื่นเช้าหรือบางทีต้องแบบมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากให้เขาตามอย่างมีความสุขมากกว่าครับ
เออ เออ อืม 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 อืม
โอเคค่ะเจฟขอบคุณค่
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณค
ะ
ะ
รับ